โอเคครับ มาต่อที่ข้อ A3002 หรือว่าข้อปราสาทนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่ามีปราสาทที่สร้างโดยใช้รูปแบบพีระมิดแห่งหนึ่ง เก็บสมบัติไว้ที่ห้องหมายเลข1คุณอยู่ที่ห้องหมายเลข n แผนที่ของปราสาทเป็นดันด้านล่างนะครับ สังเกตวิธีการให้หมายเลขห้องที่เริ่มจากห้องหมายเลข1ไล่ไปเรื่อยตามลำดับ ปราสาทมีขนาดใหญ่มาก รูปด้านล่างเนี่ยแสดงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ก็คือไอ้รูปแบบนี้เนี่ยเป็นแค่บางส่วนนะครับ เขาบอกว่าคุณต้องการเดินทางจากปราสาทห้อง N ที่คุณอยู่เนี่ยไปยังห้องหมายเลข1ทางเดียวที่ทำได้ก็คือพังกำแพงกั้นห้องขึ้นไป แต่ว่าห้ามพังออกไปด้านนอกปราสาทนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยู่ที่ห้องหมายเลข21เนี่ย คุณก็จะสามารถเดินทางไปยังห้องหมายเลข1ได้หลายวิธีเหมือนในรูปนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าคุณใช้วิธีการแบบด้านซ้ายเนี่ย คุณจะต้องพังกำแพงทั้งสิ้น8กำแพงนะครับ หรือว่าถ้าดูดีเนี่ยก็คือกำแพงตรง1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้า คนเลือกที่จะเดินแบบทางขวาเนี่ยจะต้องพังถึง12กำแพงเลยนะครับ ในกรณีที่เริ่มต้นที่ห้อง21นี้นะครับ ถ้าคุณต้องการเดินทางไปยังห้องที่1เนี่ย อาจจะมีวิธีอื่นอีกนะครับ แต่ว่าวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะต้องพังทั้งสิ้น8กำแพงนะครับ โดยที่ข้อนี้ถามเราว่าถ้าเราอยู่ที่ห้องที่ n ใดๆเนี่ย แล้วเราต้องการเดินทางไปยังห้องที่1เนี่ยจะต้องพังกำแพงอย่างน้อยที่สุดกี่ครั้งนะครับ คำถามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยที่ n เนี่ยจะไม่เกิน 100,000 นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ที่ห้องหมายเลข1อยู่แล้วเนี่ยที่แบบเราก็ไม่ต้องพังกำแพงอะไรใช่ไหมก็เลยให้ตอบ0ไปได้เลยนะครับ วิธีการทำข้อนี้นะครับ ให้เราเริ่มจากสังเกตก่อนนะครับ ว่า รูปแบบการเดินเนี่ยเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มดู input กันก่อนนะครับ สังเกตว่า เรียกว่าเราเนี่ยจะต้องค่อยๆพังทีละชั้นนะครับ ดูทีละชั้นแบบนี้ก่อนนะครับ แล้ว ดูตามลำดับว่าเราจะเอาอยัางไงนะครับ วิธีการที่ผมแนะนำก็คือถ้าเราลองดูดีๆครับว่าการเดินทางจากห้องที่1ไปยังห้องใดๆเนี่ย มีการเดินทางเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ผมจะสมมุติว่า ตรงนี้นะครับเป็นแถวที่1นะครับ 2 3 4 5แบบนี้เนาะ สมมติว่าแต่ละชั้นเนี่ยเป็นเหมือนแถวต่างๆนะครับ ให้เราลองดูตรงนี้ครับ1เนี่ย เดินลงไปได้แค่3ใช่ไหมครับ แต่ว่า3เนี่ยไป2กับ4ได้2เนี่ย ลงไปได้แค่6ใช่ไหมครับ4เนี่ย ลงไปได้แค่8นะครับ แล้วก็6เนี่ยไป5กับ7ได้ ที่ผมจะบอกก็คือ คุณลองดูว่า ถ้า คุณกำลังอยู่ที่ห้องคี่ หมายเลขคี่ในแต่ละแถวนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย อยู่ที่ห้องที่ 1 1เนี่ยเป็นเลขคี่นะครับ แปลว่า1เนี่ยจะสามารถเชื่อมไปยังห้องด้านล่างได้ นะครับ แบบนี้ ซึ่ง 1 กับ 3เนี่ยก็จะห่างกัน 2 อย่างนี้นะครับ ทีนี้ เราบอกว่า ถ้าเราอยู่ห้องคี่ในแถวใช่ไหมครับ 2เนี่ยก็ถือว่าเป็นห้องคี่ในแถวเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันก็คือ ห้องแรกนะครับ อันนี้ห้องที่2เป็นห้องคู่ อันนี้ห้องที่3นะครับ 4เนี่ยก็จะลงไปห้องด้านล่างได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เนาะ เราจะบอกว่า ถ้าห้องใดๆเนี่ย เป็นห้องหมายเลขคี่ภายในแถวเนี่ย แปลว่ามันเนี่ยจะเดินไปยังห้องด้านล่างได้นะครับ ซึ่งห้องด้านล่างเนี่ยก็คือ ห้องที่เป็นหมายเลขของตัวเองนะครับ บวกกับ 2i นะครับ ก็คือหมายเลขแถวนั่นเองเนาะ อย่างเช่น 6 กับ 2เนี่ยห่างกัน 4 นะครับ 8 กับ 4เนี่ยก็ห่างกัน 4 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเป็น 5 กับ 11 ก็ห่างกัน 6 นะครับ 7 กับ 13 ก็ห่างกัน 6 9 กับ 15 ก็ห่างกัน 6 เหมือนกันนะครับ ส่วนห้องที่มีหมายเลขเป็นหมายเลขคู่ในแต่ละแถวเนี่ย ก็จะเชื่อมไปยังห้องด้านซ้ายกับห้องด้านขวานะครับ ก็คือจะเป็นห้องที่ n ลบ1กับ n บวก1นั่นเองนะครับ ให้เราสังเกตประมาณนี้ แล้วเราจะทำการสร้างเป็นกราฟนะครับ แล้วก็เราจะเดินกราฟแบบ breadth first search ตั้งแต่ ห้องที่1นะครับ ไปยังห้องใดๆนั่นเองเนาะ แล้วเราต้องนับว่าเอ้ยจากห้องที่1ไปยังห้องนั้นเนี่ย เราต้องเดินทั้งหมดกี่ก้าวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อนี้ โดยที่เราจะนิยาม state ไว้ว่า เอ้ย เราจะมี state นะ ซึ่งเราจะเก็บเลข node กับเก็บ weight ก็คือระยะทางจากจุดเริ่มต้นเอาไว้นะครับ เก็บ adjacency เก็บ visit นะครับ ว่า เอ้ย เราเดินทางไป node ไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็ node ตัวนี้เคยมาหรือยังนะครับ เก็บ n แล้วก็ q มานะครับ สร้าง q ขึ้นมา แล้วก็ รับค่า n เข้ามานะครับ จากนั้นครับ เราก็จะมาสร้างกราฟ แบบสามเหลี่ยมที่เป็นตัวอย่างด้านบนนะครับ เราบอกว่า เอ้ย เราจะเดิน ij นะ แทนว่าเรากำลังอยู่ที่แถวที่ i แล้วเป็นห้องที่ j ใดๆในแถวนั้นนะครับ ถ้าเราบอกว่า ห้องห้องนี้ เป็นห้องคี่เนาะ เป็นห้องหมายเลขคี่ภายในแถว เราจะบอกว่าห้องเนี้ย มันก็จะเชื่อมกับห้องที่ n ครับ บวกกับ 2i นะครับ ประมาณนี้นะ ก็คือเชื่อมไปยังห้องด้านล่างนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยู่ที่ห้องคู่เนี่ย ก็จะเชื่อมไปยังห้องที่ n ลบ1กับ n บวก1นะครับ แล้วเราก็จะได้กราฟมานะครับ ซึ่งเราก็จะทำการเดินกราฟไปจาก node ที่ 1 นะครับ node ที่ node ที่ 1 เนี่ยจะนับว่า weight เนี่ยเป็น0นะครับแต่เราก็จะเดินทางด้วยการ breadth first search ไปเรื่อยนั่นแหละ จนถึง node ที่ n นะครับ เมื่อถึง node ที่ n แล้วเนี่ยก็ให้ output หรือว่าตอบค่า weight ที่เรากำลังเดินไปนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่เนาะซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะทำให้แก้ไขปัญหาได้ใน ON นะครับด้วยวิธีการ breadth first search เนาะ สำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ